สวัสดีครับ Morning AEC กับเกษมสันต์เช้านี้อย่างที่สัญญาไว้นะครับ จะเล่าให้ฟังว่าคนลาว คนเวียดนาม และคนอินโดนีเซียนั้น เขาคิดยังไงกับการบีบแตร การบีบแตรรถส่วนใหญ่ก็เพื่อส่งสัญญาณในภาวะที่เป็นอันตรายในยามฉุกเฉิน ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งในการขับรถนะครับ แต่บางประเทศก็บีบแตรเพื่อทักทายกันเท่านั้นเอง อย่างที่อินโดนีเซียนี้ที่นี่ก็บีบแตรกันบ่อยมากเลยนะครับ ถือเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ที่ต้องบีบแตร เพราะจราจรที่นี่ติดขัด จอดรถกันไม่เป็นระเบียบ รถคันหลังก็ต้องบีบแตรไล่รถคันหน้า เป็นการบอกว่าคนอินโดนีเซียนี่เขารีบร้อนกันเหมือนกันนะครับ ดูแค่จำนวนรถที่มีอยู่ในกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียนี่สิครับ มีมากกว่า สองล้านห้าแสนคัน มอเตอร์ไซค์อีก หกล้านห้าแสนคัน ทำให้กรุงจาการ์ตาเป็นเมืองที่มีจราจรติดขัดมากเป็นอันดับสองของโลก แพ้แต่กรุงเทพเมืองหลวงของไทยเท่านั้นเองแหละครับ ปัญหารถติดในกรุงจาการ์ตาก็เลยทำให้มีอาชีพแปลกใหม่ ที่สร้างรายได้ให้กับคนจาการ์ตา อาชีพนี้คือการโบกรถครับ เห็นได้ทั่วไปตามแยกตามซอย จะเห็นชาวบ้านมายืนโบกรถ และคนขับรถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะให้เงินแบบนี้แหละครับ ประมาณหนึ่งบาทหรือหกสลึงเท่านั้นเอง แต่ไม่ให้ก็ได้นะครับ คนโบกก็ไม่ได้ว่าอะไร สบายๆแบบคนอินโดนีเซีย ส่วนใครที่เคยไปเวียดนามคงจำได้นะครับ เราจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ทุกคันบีบแตรกันตลอดเวลา เวลาคนเวียดนามเขาบีบแตรเขาไม่ได้ไล่เรานะครับ เขาทักทาย เขาอยากจะบอกเราเฉยๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ อย่าขับรถมาชนฉัน น่าสนใจนะครับ ที่คนเวียดนามต้องคอยบีบแตรบอกคนอื่นว่าฉันอยู่ตรงนี้ เพราะที่เวียดนามนี่มีมอเตอร์ไซค์มากถึง ยี่สิบสี่ ล้านคันเลยนะครับ ส่วนนี้ครับผมมาที่สปปลาว ที่นี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงแตรรถบนท้องถนนเลยนะครับ แม้ว่าทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์จะมีเป็นล้านคัน และการจราจรในสปปลาวค่อนข้างจะหนาแน่น คนลาวเขาไม่ค่อยจะบีบแตรรถกันครับ เขาบอกว่าคนที่บีบแตรเป็นคนใจร้ายหรือใจร้าย และยังทำให้คนซังกันหรือคนเกลียดกัน
ไม่จำเป็นแล้วเจ้าบ่ใช้ ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้บีบดอก จำเป็นอีหลีจั่งค่อยได้บีบ
นี่คือความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของคนลาว ซึ่งพอรู้แล้วรักคนลาวมากขึ้นเลยนะครับตอนหลังๆนี้คนไทยใจร้อนนะครับ ได้ยินข่าวบีบแตรใส่กันแล้วก็มีเรื่องอยู่เรื่อยๆ ผมว่าถ้าเอาวิธีคิดแบบคนลาวมาใช้บ้าง ชีวิตจะมีความสุขขึ้น สวัสดีครับ